ฮอดป่าบลูเบอร์รี่แล้วเด้อพี่น้อง ละเบิ่งนะจ้าพุ้นน่ะ ป๊าด ละเบิ่งพี่น้อง บ่อยากพากพุ้นจ้า เทิงย่างเทิงเก็บกินนำทางล่ะจ้า พี่น้องจ๋า ละเบิ่งแน่พุ้นน่ะ เก็บกิน เพื่อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนก่อน มีแต่ป่าบลูเบอร์รี่เบิดเลยจ้านี่พี่น้องจ๋า แซ่บ พุ้นน่ะ ดำคึกมึกอยู่พี่น้อง เบิ่ง บลูเบอร์รี่จ้า เก็บกินเลยจ้าพี่น้องจ๋า บ่ต้องรีรอเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าหาเก็บบลูเบอร์รี่อย่างเดียว <laughs> ไปเฮาย่างไปนำกัน พ้อบลูเบอร์รี่ก็เก็บกินละจ้า แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากไม้ พุ้นน่ะ แม่นไปเบิดเลยจ้า พุ้น พี่ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่เด้อ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ แม่นไปเบิดเลยพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนบ่พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมากอันนี้ก็กินได้แล้วจ้าเนี่ย แต่ว่าเขาเอิ้นอีหยังดอกพี่น้อง เข้าป่าบ่คันได้ฮอดไสอยู่ เก็บกินหมากไม้ พุ้น แดงจึ่งครึ่งจึ่งคิงอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ เบิ่ง พุ้น บลูเบอร์รี่อีกแล้ว เบิ่งพี่น้อง พุ้น เอ้ย พ่อใหญ่ก็สร้างมา พามาหาอัน เก็บกินหมากไม้คักเนาะ <laughs> ป๊าด แม่นไปเบิดเลยจ้าพี่น้อง ป่าหมากไม้ อุ้ย มันพี่น้องเอ้ย เห็ดก็พอเห็ด จั่งใดก็กินได้ล่ะ เพราะว่า เห็นแมงมันจ๋ออยู่แหม คันแมงมันจ๋อเห็ดแสดงว่ากินได้เด้เนาะ หลายคักอีหลี บ่กล้าเก็บ เดินเดินพี่น้องเอ้ย เดินไปด้วยกันจ้ะ มาชมบลูเบอร์รี่ด้วยกันเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ ผู้ใดอยากเก็บไปขายก็มาเก็บเอาเด้อนี่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มีอยู่ซุหม่อง ทางนี้บ่เก็บเอาไปขายดอกจ้า ทางนี้เก็บกิน หลายคักหลาย จักสิเก็บจั่งใด พุ้นนะ ป๊าด เบิ่งผักกูดก็พอผักกูด พี่น้องเบิ่งต้นกูดนี่ นี่ ต้นนี้ก็กินได้จ้า เขาเอิ้นผักกูด ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ้านนี้ เดินอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า เดินตามหาเห็ดเผิ่งแล้วจ้า เห็ดเผิ่งหวานเนาะพี่น้องเนาะ This is like a garlic.
Yeah.
นี่ is garlic.
Yeah.
นี่ อันนี้กระเทียมป่าเด้อจ้า นี่ นี่ก็กินได้พี่น้อง นี่ นี่
It's too late.
ถามพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่ว่ามันแก่ มันเฒ่าแล้วพี่น้อง มันต้องกินตอนมันอ่อนๆ เฮาจั่งค่อยเก็บกินได้จ้า นี่กระเทียมป่าเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งยูทูบหลายคักหลายจะว่าฮู้จัก ว่าแต่สิได้มาเห็นกับตาแม่นอีหลีล่ะ อุ้ย เห็ดกับพ่อเห็ด ป๊าด บ้านเขาคืออุดมสมบูรณ์แท้ละ เบิ่งพี่น้อง นี่ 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 กระเทียมป่าเด้อจ้า นี่ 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 ยามมันอ่อนเนี่ย เฮาก็เก็บไป ไปกิน ไปลวกกินกับตำบักหุ่ง เอาไปเฮ็ดส้มผักก็ได้พี่น้อง บ่แตกต่างจากกระเทียมบ้านเฮาเด้อ รสชาติก็คือกันเลยจ้า บ่เคยกินหรอกจ้า เห็นเขาว่า เอาซั่นละเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า บาดนี้ก็สิได้ไปหาเก็บเห็ด หาเบิ่งเห็ดไว้ละพี่น้อง มื้อรุ่นมาจั่งเอาตะกร้ามาใส่โลดบาดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า